คนอะไรมันจะโชคดีขนาดนั้นวะ นะ นี่ครับการ์ด on ครบ180 นาที น้องเขาสุ่มได้แพ็คนี้ครับ World Legend กับ World Best ผมยังได้ EC top 100บวก2บวก5อยู่เลย ก็ไม่ต้องลีลาครับ มา ลุยกันเลย1ใบเปิดไปครับ เนมาว่ะ691 ล้านครับโอ้ไม่ธรรมดาก็ยินดีด้วยนะครับเนมานี่ก็ต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่ผมชอบมากๆคนหนึ่งเลยนะครับ อยากได้ปะ กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ wannabeFIFA กับผมพี่จอนครับวันนี้เดี๋ยวมารีวิวแพ็กกันนะครับแพ็กนี้ออกมาประมาณวัน2วันและกับ CP ที่ลุ้นตำนานนะครับหลายๆคนนี่ก็บอกเหลือเกินนะครับว่าพี่เนี่ยตัวนี้เลยนะได้แน่นอนชัวร์เห็นหลายคนได้แล้วนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับผมก็ซื้อไปแล้ว2ชุด500 บาทครับ200ก่อนเลยครับ2แพ็คนะ500รวมไปครับ โอ้โหหลุยใครวะเนี่ย โอ้บาดูก็มา ดันเต้ก็มี ไมเออร์แล้วเนี่ยใครอะ โลแลน โอ้โหมาดาซักเกอร์ fuck อะไรของมันวะเนี่ยมา top 100มันต้องมีสักใบที่ได้มั่งแหละมาเดมากอส ใครวะเนี่ยฮัมซิกเอาวะกาบี้ก็มา โอ้โห ไม่มีแสงม่วงเลยนะฟาวเลอร์ในตำนานไม่ได้ไง โอ้โห แต่ละตัวนะครับกูละเหนื่อยจริงๆสุดท้ายท้ายสุด6ใบ <sighs> รัวไป จอห์นเทอร์รี่มาวะลุยคอตต้า ขอม่วงๆหน่อย โอ้โหฟันเกา คันมากเลยตอนนี้คันมือโอ้โหเรียบร้อยครับ6ใบ ไร้แสงม่วงไร้วี่แววตำนาน ไร้วี่แวว World Best เรียกได้ว่ากูเจ๊งใช่ไหมเนี่ย <laughs> รวมๆแล้วก็เจ๊งครับนะได้400 ล้านประมาณโดยประมาณไม่หักภาษีนะครับก็เรียบร้อยครับสำหรับกล่องนี้ <laughs> โคตรเซ็ง มีแพ็คใหม่มาเนี่ยต้องได้แล้วแหละนะพี่ว่า
ไม่
เดี๋ยวรอดู
ซีแมนยังไม่ได้เลยมั้งพี่เนี่ย
<laughs> ดูหมิ่นจอนมือทองเนี่ยฮะมันมีแพ็คใหม่มานะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่กับ smitz ด้วยนะอ๋อมันขาย2วันถึงวันที่17วันนี้วันที่
ใช่
16นะครับก็200 บาทนะได้3399ใบมี top 10ด้วยนะอ่ะรอดูเลย สิ่งที่มึงบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้อ่ะจะทำให้มึงดูเว้ย200 บาทนะจัดมา2อันเลยเอาไงดีวะ
จัดสองอันไปเลย
2 ไปเลยคนจริงวุ่นวายคิดอะไรมากแพ็คใหม่ใครๆก็อยากดู
ใช่
อันนี้อะไรเนี่ยVIP ว่ะเอา VIP
VIP 15อัน
ดีกว่ามา15 วันเลย
15 วันเออ
กูจะหมดพอดี top 200กันเลย
เออ
top 200ที่มัน แถมมากับ VIP เปิดไป โอ้16 ล้านว่ะใครไม่รู้ว่ะอุ้ยลาสันเพื่อนรักว่ะ
จริงวะ
โอ้ลาสัน CP สัตว์ เป็นกูไม่ใช้แน่นอนครับปีนี้ มา จะเริ่มแพ็คใหม่แล้วนะ top 50ก่อนเลย
เออ มา
หัวเราะแบบนี้6ใบ รัวไป รัวไปฟับ โอ้ โอ้ ไม่ legend legend อะเพื่อน legend อะ what legend กูอะ
เออ
โอ้โหพี่ว่ามันย่ำแย่เนี่ยเบนซ์
พี่จะถามผมไหมเหรอเปิดมาขนาดนี้พี่ยังจะถามผมอีกเหรอ
เฮ้ย top 30 top 30มา6ใบ กูว่า มันทำแม่งนะ มาใหม่อย่างนี้เปิดแต่เช้าด้วยมันต้องดีดิวะไป6ใบฟับฟับโอ้ยใครวะเอ็มปัปเป้ เฮ้ย นี่มันแบ็คขวาที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกนี่หว่า โอ้โหกองหน้าอาร์เซนอล โอ้ย หงก็มา อาร์เซนอลมาอีกแล้ว โอ้ย ไอ เป็นแพ็คที่จกตาที่สุดเท่าที่กูเคยเจอมาอย่าเพิ่งหัวเราะนี่คือ top 10มึงอย่าเพิ่งหัวเราะกูดิ top 10มึงดู
โอเค
กูจะทำให้มึงดู
เออมา
จอนมือทองไม่ได้มาเพราะโชคช่วย6ใบทีละใบไปใบแรกภาพปั๊บโอ
อืม้
ไอ้เหี้ยใบที่2ปั๊บ มึงมาอีกแล้วเหรอโอ้ top 10น้อยโอกาสมันต้องได้เยอะไม่ใช่เหรอวะ
พี่ฝันไว้เปล่า
มึงดูใบที่3กูไปฟับโอ้
อืม
ไอ้เชี่ยลาบอส
<laughs>
คุยเหอะ ใบที่4
Hold up.
ว้าวว้าว มึงจะดีใจทำไมวะ ไอ้เชี่ยตำนาน
อะไร
ฟาวเลอร์ไอ้สัตว์300
ถือว่าโอเคนะถือว่ามาก็
มันเป็นตำนานถึงมันจะถูกแต่มันก็ตำนานคุณผู้ชมนะคุณค่าทางจิตใจที่มันมี เฮ้ยทีมหลักกูด้วยกูใช้เลยเองว่ามาไหมอีก2ใบอะ
ไม่
ไม่อะ
ไม่
ถ้ามันมาเองจะทำอะไร
ตีบวกโดบวก6โชว์เลย
ปีอะไรโด้เนี่ยต้องเคลียร์ก่อน
ตี
EC บวก6โชว์
ใช่ใช่
ถ้ามันมาใช่ไหม
มานะ
คุณผู้ชมฟังไว้คุณผู้ชม
ใช่ 2,500มั้ง
ฟังเอาไว้คุณผู้ชมฟังเอาไว้
อ่ะ มา
2ใบทีละใบใบแรก ไปปั๊บโอ้ ไม่น่าจะใช่แล้วครับ ไม่น่าจะใช่แล้วครับขัดอารมณ์ชิบหายเลย เองนับ2นะ
สาม
3ไม่ดิเดี๋ยว
อ๋อ
พี
โอเค่
นับ3เองนับ2แก3
สอง
1
ไป
มา ฟับโอ้ เรียบร้อย โอเคครับอย่างน้อยก็มาตัวหนึ่งไงไม่ดีใจกันตัวหนึ่งแหม เติมไป400เอ้ย500ไม่คุ้มนะไม่คุ้มนะ อย่างเนี้ยไม่คุ้มนะแต่ว่าคนอื่นเนี่ยเปิดได้อะไรไม่รู้นะแต่ผมเนี่ยไม่คุ้มนะ
500
<laughs> ยังไงก็ใช้วิจารณญาณและเม็ดเงินของท่านในการลงทุนแล้วกัน กลับมาอีกครั้งครับผมกับรอบเช้ารอบนี้มีน้องคนหนึ่งส่งมานะเรียกได้ว่าท้าทายอำนาจมืดผมโดยแท้จริงครับ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องเบนซ์เหมือนเดิมนะยังไม่ไปไหนนะเมื่อกี้ก็ดูของผมไปแล้วนะคุณผู้ชมน่าจะรู้ว่ามันแย่ขนาดไหนนะครับน้องคนนี้เขายังไม่รู้นะพอดีว่าน้องเขาเนี่ยซื้อแพ็คหนึ่งเปิดเล่นคนเดียว
อำนาจมืด เยี่ย
ได้เบเม่กับแรนกิ๊กแม่งโคตรดวงดีเลยว่ะ ส่งให้ผมเปิด น่าจะ 1,000 บาทนะหมดนี้นะใช่ปะมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
ใช่
top 50มีการเน้นย้ำบอกว่าพี่ครับผมต้องพึ่งดวงพี่แล้วล่ะครับ โอ้โหมึงยังไม่รู้อะไรเอ็งว่ามาไหมวะ15ใบเนี่ย top 50
top 50เฮ้ย15ใบนี่มีลุ้นเยอะมากนะแต่ผมว่าไม่มาหรอก
มันจกตาใช่ไหมหลอกลวงอะ
ใช่มัน
ไปเริ่มมา
มา
โอ้โหใบแรกก็เดมเบเล่นะครับโอ้โห700,000โอ้ยใครเนี่ย800,000
อืม
900,000โอ้โห โอ้ดอนนารุม่าก็มา800,000ว่ะเฮ้ยยังไม่มีแสงเลยนะเฮ้ย
เฮ้ย
มันแย่ขนาดนั้นเลยเนี่ย What
เออ
โอ้ โอ้สมก็เป็น top 50เอาวีดาวมาแล้วว่ะ1 ล้านครับ โอ้โห
โคตรคุ้ม
10 ใบผ่านไป ไม่มีวีแววของตำนาน
ผมบอกแล้ว
โอ้โห <laughs>
เออ
อ่ะนี่น้องชักจะเชื่อมั่นในตัวกูมากเกินไปแล้วว่ะโอ้โคตรแย่ครับ15ใบแรก เรียกว่ากิบเรียกว่ากิบเลย
เฮ้ย top 10ผมว่ามาสักตัวหนึ่งอะ top 10ตัวเดียวพอ
ตัวเดียวเองเหรอ
อื
<laughs> น้องเขาเปิดได้แพ็คหนึ่งที่2ตัวเลยนะ
ม ซีแมนปะ
สี่
ซีแมนปะ
<laughs> โอเค15ใบ top 30ลุย
มา
มา เอ้ย900,000ว่ะ
อืม
เฮ้ย2 ล้านว่ะมาเชลโล โอ้โหพี่ว่ามันแย่ว่ะ ดูแย่ๆไงไม่รู้อ่ะ
โคตรแย่
คุณผู้ชมครับนี่ผม ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนี่ยครับเนี่ย200 บาทนะ
200 บาทเลยถ้า100
กับกา
บาทจะไม่ว่า
รลุ้นแบบลมๆแรงๆอย่างนี้นะฮะ
อืม
โอ้โหหรือต้องไปดู top 10อย่างเดียววะเนี่ย
ใช่ top 10อะมีลุ้นสูง
ครึ่งทางมาแล้วยังไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
ใช่
มาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย15ใบเนี่ย
15
โอ้ เฮ้ย
หยาบ
ซาร่าว่ะ
<laughs>
โอ้โหดาวินหลุย โอ้แย่ แย่เลยครับอันนี้ top 30นะครับผมทีละใบเลยคุณผู้ชม
ใช่ เหรอ
ใจเย็นใจเย็น
จริงเปล่า
นะ
มา
จอนมือทองไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะวันนี้
เฮ้ยเอาอีกแล้ววะ เอาอีกแล้ววะ
<laughs> เปิดไปใบแรกฟับ ฟับโอ้อาบูมยังครับ3 ล้านครับไปอีกใบหนึ่งฟับโอ้เมสซี่ว่ะเมสซี่ไม่ได้ดีใจดีไหมเนี่ยเฮ้ย9 ล้านเองมาต่อไป
เฮ้ย
ปั๊บ ฟับโอ้เนมาต่อไปโดไป
อืม
ยังไงโอ้ลามอสมาฝั่งเรอัลมาดริดกันบ้างครับคุณผู้ชมใบที่5ไป
โอ้ ไป
โอ้โหแกเล็ตเบล10ใบสุดท้ายโอเบน พี่ว่า
รัวๆไป รัวๆไป
รัวไปเลยมา
เอ้ย
เนมา เนมาแล้วตำนานต้องมาตำนานลูกากูไอ้สัตว์ลูกากูมาทำไม
ใช่
ตำนาน ลูกากูอีกแล้วอีก5ใบอีก5ใบ อีก5ใบ อีก ว้าวว้าว ลุยคอต้าลุยคอต้าเดี๋ยวมัน
ลุยคอต้า
โอ้ใบเดียว โอ้ ลุยคอต้า844ล้านครับโอ้ย
ก็นะเฮ้ยแต่ก็รวมๆแล้วก็น่าจะถึงพันอยู่มั้ง
ได้มา 800ครับ ใช่เหรอ นี่มัน
เออรวม
เศษ EP นะเศษตังเลยที่เหลือเนี่ย
อ่าโอ้
เติม 1,000ได้หลุยคอต้าตัวเดียว
ไม่ถึงพันด้วยมั้ง
ไม่ถึงด้วยอ่ะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงดูแล้วไม่น่าจะถึงเนี่ยถือว่าการลงทุนมีความเสี่ยงเรื่องบนเตียงมีเสียงครางนะคุณผู้ชมนะ
<laughs>
ก็คิดพิจารณาเอาแล้วกันนะครับเปิดได้ดูแค่นี้ฮะก็ขอบคุณน้องมากฮะน้องอะไรนะเดี๋ยวผมก็ขอบคุณน้องซันมากนะครับผมที่ส่งมาให้เปิดนะน้องเขาเปิดแพ็คเดียวได้ไลออนกิ๊กกับเบเม่ผมเปิด5แพ็คได้ลุยคอต้า แย่จริงๆ ก็กลับมาอีกครั้งนะสำหรับการตีบวกหวดแหลกนะครับอยู่ของบริจอเนี่ยกับโซเรสบวก7ในวันนี้ถ้าหากว่าติดดีมูลค่าพันล้านเลยทีเดียวครับก็บอกเลยว่าเป็น ID ของผมเองนะแล้วก็หาผู้ร่วมชะตากรรมประกาศลงไปในเพจแล้วนะฮะตัวต่อไปก็เดี๋ยวจะได้ดูกันนะครับสำหรับผมโซเลสก่อนนะมาลุยกันเลยครับ <sighs> ไม่ได้หวดแบบว่า ID ตัวเองระดับพันล้านมานานแค่ไหนเลยครับ ก็เรียกได้ว่าแพ้แรงรัวๆนะที่จัดอีเวนต์นี้ก็เพราะว่าไม่มีที่ลงก็จะลงกับสูตรหน้าตัวเองนี่เลยครับ มานำล่องไปก่อนเลยแล้วกันโซเรสบวก7สบายๆชิลๆมา มันจะเจ๊งๆหน่อยนะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับตอนนี้ผมมีได้ศูนย์หน้าใหม่แล้วนะฮะเดี๋ยวไปดู ID ทางบ้านดีกว่าครับว่าจะสร้างความชิบหายได้แค่ไหนมาที่ ID ที่2ครับหลังจากที่สังเวย ID ตัวเองไป ก็กรอบทองฟิลิปลามบวก8 08แดงครับ ไม่ต้องลีลาครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นกรอบทองตัวแรกของวันนี้เลยทีเดียว ขอชนสัก3ทีแล้วกันครับไม่ต้องมากต้องหมาย ฟิลิปลามสบายๆ3ทีทีไทม์พุทโธธรรมโมสังโฆว้าย เรียบร้อย หายไปในพริบตา กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ ID ของคุณชาคริสปีเตอร์ โชกโคกนะครับ <laughs> อ่านผิดขออภัยนะกับ ชินจิคากาวะนะครับมีแต้มใช้แต้มครับสำหรับการบวก8พร้อมแล้วเนี่ยลุยเลยครับผมมา เมื่อกี้ชน3ที คราวนี้ขอ4ทีครับมีแต้มด้วยนะ หวังว่าโอกาสคงจะมากครับเพราะว่า7บวก6เลยทีเดียว3เลยครับ มา ชินจิคากาวะ โดบิตะชิซุกะอิซุบิซิหรือว่า <laughs> อุตส่าห์พูดภาษาญี่ปุ่น ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับต่อมาเป็นเบลตีบวก8นะครับถ้าหากว่าตีมูลค่า 1,700 ล้านเลยทีเดียวฮะส่งมาจากน้องจอนนี่นะครับมากายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ครับไม่ต้องห่วงเรื่องแต้มเลยเพราะว่าไม่มีอยู่แล้วครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็ไม่ติดอยู่แล้วครับไม่มีอะไรจะเสียเลยครับตอนนี้มุ่งหน้าอย่างเดียว มา ขอชนสัก8ทีแล้วกันครับน่าจะเป็นบวก8ตัวสุดท้ายเลยครับที่ได้รับมานะ2ครับเบลติ ครั้งที่3เบลติครั้งที่4เบลติครั้งที่5ครับต้องเอาเมาส์แบบว่าวนๆรวมพลัง <laughs> คิดเองครั้งที่6ครับ ครั้งที่7และเบลติครั้งที่8ครับกดมาด้วยความมั่นใจ พร้อมกับแสงสีทองฟับโอ้ ก็ยังไม่ติด วันนี้วันอะไรกันวันนี้ ก็เสียใจอย่างสุดซึ้งครับ <laughs> เดี๋ยว ไปดูตัวต่อไปกันเลยฮะน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วพอแล้วฮะเอาเลยครับและนี่คือไฮไลท์ของเราเลยทีเดียวกับการตีบวก5คริสเตียนเวียรี่ World Legend ครับโอ้โหต้องบอกว่าโคตรแพงเลยทีเดียวครับกับราคา 11,000 ล้านเลยนะส่งมาจากพี่ Thailand Standard นะครับ แต้มนี่ไม่พออยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงเลยครับส่วนราคาก็หมื่นล้านเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจในการตีบวก5พี่เขานะครับแต่ก็ไม่ขัดศรัทธาแน่นอนครับ ตัวล่อก็มีเชดฟาเบกัสนะแล้วก็เป็นจอห์นเทอร์รี่นะครับและสุดท้ายก็เป็นลูกากูครับบวก8อันนี้ตัวล่อนะครับก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเสียวๆหน่อยนะครับบวก5เนี่ยมันก็ตีมาเยอะแล้วนะตัวธรรมดานะครับเราจะไม่คิดอะไรมากแต่ถ้ามันเป็น World Legend ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะหน่วงหน่อยนะครับขอให้พี่โชคดีแล้วกันนะผมก็ทำการตีเลยแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าพูดเยอะจัดไปฮะตัวแรกจอห์นเทอร์รี่ตีล่อไป1ทีครับแตกไปเรียบร้อยโอ้โหสูตรล่อนี่ไม่รู้ว่าได้ผลหรือเปล่านะเชดฟอเบกัส ไป ล่อไป ล่อไป เรียบร้อยครับผมสำหรับเชสฟาเบกัสต่อไปครับลูกากู มานี่ถ้าฟุกติดขึ้นมานี่แย่เลยนะ มาลูกากู บวก8แตกไป โอ้โหแตกจริงว่ะ <laughs> แตกจริงว่ะเรียบร้อยครับต่อไปครับคริสเตียนวิเอรี่ ผมขอชน5ทีแล้วกันครับบวก5 5ที มันต้องได้แล้วแหละนะ คิดซะว่าเป็นตัวธรรมดาครับ เราจะไม่คิดมาก ไปครับ5ทีสำหรับคริสเตียนโบโบวิเอรี่ ตำนานตัวนี้ ถ้าติดจะเป็นตำนานตัวแรกบวก5ที่ผมเคยตีติดเลยนะครับ3ที4ที และคริสเตียนวิเอรี่5ทีครับมา พระเจ้าช่วย ช่วยลูกที โอ้ แตกครับผม แม่เจ้า โอ้บวก1โอ้โหบวก2โอ้ขอโทษจริงๆนะพี่ ผมขอโทษจากใจจริง นี่ถ้ามันติดขึ้นมานะ แหม ผมนี่จะดึงหน้าสัก5 ชั่วโมง โอ้โหแตกครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในการตีบุคคลแรงในคลิปหน้าวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้แหละ สรุปว่าวันนี้เนี่ยไม่ติดเลยสักตัวเลยครับยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยถ้าว่าสะใจนะ ยังไม่จบครับ หลังจากที่เวรี่แตกไป เดี๋ยวซัดของผมบ้างครับกับพาเวลเนเบตบวก5ครับถ้าติดมูลค่าพันล้านเรียกได้ว่าแพงกว่าตัวตำนานเลยนะครับแต่ว่าไม่น่าจะเก่งเท่าตำนานครับ ก็ มาครับหัวร้อนครับ ตีของตัวเองเลยนะ ชน4ทีพอ1 2 3และ4มา บวก5แก้ตัวหน่อย ว้าว ติดมันติดของตัวเองไง มันติดของตัวเองไงดูดิอะโธ่ น่าจะเป็น CP บวก5ตัวแรกในชีวิตเลยทีเดียว โอเคพอแล้วคลิปนี้ถ้าว่าสะใจอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนที่โชคดีตีไม่แตกเหมือนผมแล้วกันนะสวัสดีบายครับ